ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะอยู่ผมนะครับเซอร์ X996 อ่ะในวันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องพัสดุอีกแล้วนะครับ รอบนี้จะเป็นหูฟัง Razer Hammerhead Pro V2 ครับผม อันนี้สั่งจาก Shopee ร้าน Official Store เลยนะครับ ชิบเดี๋ยวเริ่มแกะกันเลย ก็ขนส่งไวมากเลยนะเจ้านี้ผมสั่งเมื่อวานเนี่ยมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเก็บใบนี้ไว้ก่อน โอ้ยแกะยาก <laughs> เปลี่ยนกรรไกรแป๊บนึง ชิบ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ของ Synnex ชิบ อันนี้ก็เป็นตัวหูฟังนะครับ ในกล่องเปล่า ขยับคีย์บอร์ดนิดนึง เดี๋ยวแต่ผมจะทำการแกะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของหูฟังนี้ ก็แพ็คมาดีมากเลยนะครับสำหรับผม ชึบ จะทำการแกะซีลเลยแล้วกัน นี่ก็จะเป็นข้างในของกล่องนี้นะครับ ก็จะมีใบอะไรเนี่ย น่าจะเป็นแมนนวลปะ โอ้ มีสติกเกอร์ด้วย คู่มือของสติกเกอร์ เราเก็บไปก่อน นี่จะเป็นตัวกล่องนะครับ กล่องหูฟัง ข้างในมีอะไรไหมเอ่ย ข้างในแถมตัวสายแปลงนะครับ จากทางเดียวออกเป็น2ทางเป็นตัวไมค์กับหูฟัง แล้วก็มีจุกแถมมาให้ เดี๋ยวเก็บไป เดี๋ยวมาดูตัวหูฟังกัน แกะไงเนี่ย แกะยากอยู่นะทำไปเล่นไป เอา ตึ๊บ ชึบ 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 นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวหูฟังก็เป็นสายแจ็คแบบตัวงอนะครับ ไม่งอกับตัว L อันนี้ก็จะเป็นจุก2ชั้นนะครับ ที่ใส่มากับตัวหูฟังเลย ก็ของที่มีมาในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นกล่องแล้วก็จุก แล้วก็ คู่มือแล้วก็ตัวสายแปลงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ